เดี๋ยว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 
น่ารัก น่ารักครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันต่ำเดี๋ยวมันต่ำเดี๋ยวนะ
อ่ะ
มันตามมันตาม
เอาพิจิตรไอพิจิตรลงมาจับคอ
เอาพี่กี้พี่กี้พี่กี้เอ้ยพี่พี่มิงเออ
บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเขาโจมอีหยัง
โอเค
นี่
มาค่ะ FC
โอ้ย
แพงเด้รถอันนี้นะ
ค่ะ
เอาได้
รถฮอนด้า
เอาเอาลองเบิ้งลองเบิ้งลองเครื่องไงไอ้
ว้าย
พี่หนึ่งเหมือนข่มขืนรถขับน่ะ
เอ้
เบิ้ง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 
ยทำไมมันเป็นอย่างนี้นะค
โอ้ย
ก็เขาเคี่ยวเอาคันนั้นอยู่
ะ
เหมือน
แล้วตอนนั้นน่ะคัน
น่ารัก
เหมือน
แดงน่ะ
ว่ะ
เหมือนข่มขืนรถน่ะ
เขาชอบรถเล็ก
เหมือนคงเคยแล้ว
บ่ซัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่ซัน
เอ้ย
นั่น
อุ้ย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 
นั่น
เดี๋ยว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 
อุ้ย
เสียงเพราะเสียงเพราะเสียงเพราะ
อะไรอะ
ไหวปะเนาะ
รถแต่งรถแต่ง รถแต่ง
โอ้ย
นั่นนั่นนั่
โอ้เปิดไฟ
น
บึ้
ไหมพี่นิ่ง
ยเอาเอาลอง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 
เปิดไฟไม่ได้เปิดไฟ
ไฟไหม
เอา
เปิดไฟยังไงเนาะมันนะ
โอ้โหไฟขึ้นเป็นแบบนี้แบบนี้
เอาเปิด เปิดไฟบ่เป็น
ว้าย
เปิดไฟบ่เป็น
เอาไฟคือซิ่งในบัดนี้
ฮะ
อุ้ยอุ้ยไฟคืองามเถอะวะ
เอาไฟคือหลายสเต็ปแท้บัดนี้
ไฟพี่วัดไฟพี่วัดอุ้ย
อุ้ยใส่ไว้สเต็ป
อ๋อ
พี่ชิด เจ้าบ่มีเจ้าเซย
คอยต้องจัด
เจ้าต้องรุ่นนี่เจ้าเบิ่งเด้อ
คอยต้องจัดแล้วครับ
อย่าว่าได้บอกเอาไอ้เอารถฮะ
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
อ้าว
ไปแล้วบ่รุ่นรุ่นนี้เมียกับบ่ให้ซ้อน
สุดยอด
หรือว่าถ้าถ้าถ้าเมียขับกับบ่ให้ผัวซ้อน
แม่นครับ เออเออเออผู้ใดครับผู้นั้นบริสอนครับ
แม่นเหรอวะ
ไปแล้วครับไปแล้ว
พี่หนึ่งน่ารักว่ะ
ก็เป็นแต่หากเห็นรถเจ้าไหม
ตะมูตะมิแหม
โอ
เนาะ
้โอ้ครับผมเดี๋ยวผมล่องรถนะ
ว้าว
อ๋อนะคะรถใหม่
ครับขอล่องรถ
อ่
นะคะ
น
ถึงป้า
า
ี่
ยจะไม่แดงแต่ของมันแรงนะคะ
โอ้รถแรงครับรถแรง
รถ
จอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าเข้าลองซองทะเบียนอีกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชิดพี่ชิดพี่ชิดเขาบอกว่า รถซื้อแกงจะไปแพงได้ไงใช่ไหม
รถซื้อแจงจะจะจะแรงได้ไงครับ
ไอ้จะยิงยัวไหมอะ
ยายช้อนได้ไหม
นี่ครับ เราต้องส่องทะเบียนด้วย
ยายยายลองนั่งดู
บอบอบอแม่เอาเป็นรถเขาเรียกว่ารถเห็นแก่ตัวไว้สิ
แต่ว่ามันไม่มีที่นั่ง ฮะ
ขับผู้เดียวนั่งผู้เดียว
ให้ให้ให้ยายค่ะเอานะเขานั่งได้อยู่
ได้อยู่เหรอ ดับเลยดับเลยไปโทรมา
เอาเมียแล้ว
นั่นนั่นนั่น
โทรศัพท์ข่อยปะ
กูบัน
นั่นนั่นนั่น
เออ
ชมน้ำหน้า
ดูนะคะ โอ้ยไหนดูทะเบียนไม่เน่งเช
กลาหัวโจะว่ะ
ฮะ
ถึงป้ายจะไม่แดงแต่รถมันแรงน่าดูนะคะ
แต่ถึงป้ายไม่แดงแต่คนนี่ขับแรงหลิวเตอร์หัวนะ
สามสองห้าแปด ไม่น่ารัก
พอ
น่ารักพี่หนึ่ง
พอขับไปก็ก็แก๊กแก๊ก
ใช่ไหมเออ
อืม
โอ้ยคนหนึ่งเอามาจากไหนอะ
เพลงไหนเพลงไหน
เอาไปซื้อหรือว่าอีเบะข่อยก็ได้
ไอไปไปซื้อมาครับผม
รู้แล้วแต่เอามาจากร้านไหน
ฮะ ในในเต่างอยในเต่างอยในเต่างอย
อ๋อตรงตรงตรงโค้งตรงนั้นใช่ไหม
ไม่เฮาคือไปตังหึงคือบ่เห็นฉัน
ฮะ
ไม่ไม่พี่หนิงเราหักกันลงไปวางแรงนี้ดูดูไว้หรือเปล่า
เพิ่นเพิ่นจะลงไป
ดู
ดูไว้หรือเปล่าหรือว่า
ดูไว้แล้ว
อ๋อ
ใช่ไหม
ดูไว้แล้วก็คือดูใน
ดูไว้แล้ว
อ๋อ
เน็ต
อ๋อ
บอก
อืม ดูในเน็ต
อ๋อแปลว่าเขาโพสต์เขาโพสต์ตัวนี้
เท่าไหร่นี่คะ
อัน
ใช่ไหม
สองหมื่น
นี้สองหมื่นครับ ประมาณสองหมื่น
จ่ายชนงูทวง
อืม
สดเลย เพราะว่าเป็นรถ
โอ้
นี่
บ้าน หมายถึงว่ารถ
รถมือต่อมือรถมือต่อมืออ่า
ใคร ใครมือต่อมืออืม
อืมครับ
เป็น
มันน่าสนนะครับรุ่นนี้มันน่ารักดี
เดี๋ยวพี่พี่ชิดพี่ชิด ระดับบอสสิไปซื้ออย่างเออเงินสดอย่างเดียวระดับบอสซื้อเงินสดอย่าง
แม่นครับแม่นครับมือสดอย่างเดียว
โอ้ อันนี้บอดเหรอ
เดียว
ฮะ
บอดอะไรเนี่ย บอด
คนเฮา
อะไรเ
นา
บ่พอ
อ่อมดไอเขาเรียกว่า
อ่าอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
รถชื่อว่า
อันนี้อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
มังกี้มังกี้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยว
บอสบอสโลกน้ำสาม
หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านน้อง
อ่าถือถือ
สหายได้เนี่ย
เศรษฐี
ถือถือถือ
บอสโลกน้ำสามสหายได้เนี่ย
ถือถือถือ ถือถือถือชิด
เอาเอา
โอ
แม่แม่จำลองจะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
้ยเนาะ
นั่ง
มาดามนั่งท้ายบอสก่อนได้ไหม
ได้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 เอามา
เจ้าเจ้าจะขี่เด้อค่อยนั่ง
อ่
เจ้าจะ
เฉย
าดีดีดี
ขี่
โอ้ยถ่ายคลิปครับผม
เบื่อ
ซัมนี่ก็เอาแม่เพราะว่าซัมนี่ก็เอา
หน้าปกหน้าปก หน้าปก
ฮะ
หน้าปกหน้าปกหน้าปก
เอ
หน้าปก
นะครับผม
อ
นะครับรถรถรถซื้อแกงจะแรงได้ไงนะครับผม
รถซื้อเกงจะแรงไหมโอ้ยเบิ้งหลักลักษณะเมื่อกี้นี่แหงอยู่
อืม โอ้ยจุดยอดเลย
อุ้ยแห้งอยู่ดิ
มันพอ
พี่ชิดพี่ชิดเราต้องสั่งคอนเทนต์ใหม่นะเนี่ย
มันเป็น มันเป็นเครื่องร้อยยี่สิบห้าซีซี
นั่น
อุ้ยเรายิ้มหาเลยเหรอ
พี่เน่ง
อุ้ยครับผม
ใช่
พี่เน่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเนี้ยนะพอตัวนี้ออก
ผมต้อง
ฮะ
มามันจะกลายเป็นคอนเทนต์ใหม่มากบรถไฟฟ้า
ผมผม มันจะเป็นคอนเทนต์ใหม่
ใช่ไหม
ทันที
อ่า มันจะโอ้รถไฟฟ้า
นิวบอกเลยนะคันนี้จะกลาย
เดี๋ยวเราเรา
เออ
เป็นกบรถไฟฟ้า
เดี๋ยวจัดคอนเทนต์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทันทีเลย
อ้าวหมู่บ้านเศรษฐีเราต้องซื้อคนละ
น้องนิว เดี๋ยว
เราต้องคนละกัน
คันนะครับ
โอ้โหต้อง
อ่า
เดี๋ยว
คนละคัน
เราต้องคนละคันนะครับ
ก็มีคนซื้อเนาะ
นั่น นิวบอกเลยรถไฟฟ้านี่สิ
มัน มันขับทางไกลได้ด้วย
ใช่มันขับทางไกลได้
ขับทางไกลได้ด้วย
บอบออันนี้อันนี้เราเราต้องใช้เท้าถีบไหม
ด้วย
อันนี้เขาแอบกด
เป็นเกียร์ปกติ
เขาแอบกดตัว
เกียร์ธรรมดาบิดไปเลย
เกียร์ผู้หญิง
อ่า
ก็ก็เป็นเกียร์ผู้หญิง
บิดไปเลยมะ
อันนั้น
ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับ
ได้
คือดัง
บอบอ
ได้ได้
มอไซค์
ดี
นี่อันนี้
เวฟแม่
เออ
เว
แม่แม่เป็นเกียร์มอไซค์เวฟครับ
เกียร์มอเตอร์ไซค์เวฟแมน
อ่า
เวลายายสตาร์ท
เครื่องเวฟ
เครื่องเวฟเนาะแม่
บ่บ่ได้ทีบ
เครื่องเวฟเครื่องเวฟ
อ๋อเครื่องเวฟ
แม่นบ่
แมน
ใช่
โอ้ยค่อยซื้อก็ได้วะ
ครับ อันนี้มันอ่ามันเป็นเขาเอามาทำให้มันเล็กลง
เงิน YouTube นี่ล่ะ
แรงแรงมาก
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
โอ้ร้อยยี่สิบห้าแรงม้ามันเอ้ย
ร้อยยี่สิบห้า
ถือถือ
ร้อยยี่สิบห้าเนี่ยร้อยยี่สิบห้าซีซีมันแรงนะพี่
ใช่ใช่
ใช่
เออ
นี่
เขาเรียกว่าเป็นไซส์มิ
มันซัมเวฟร้อยยี่สิบห้าบ่ได้เมีย
อ่า
ฮะ
ดูเหมือนเป็น size mini แต่เครื่องเขาแรง
แต่เครื่องแรง
เครื่อง
อ่า
เครื่องแรง
แรงครับผม
อ
อุ้ยเครื่องแรงนะคืรับ
ม
โอ้ดูมาดูมาโอ้ยบอสบอสขา
เดี๋ยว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 พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมู่บ้านเรามันต้องมี
ต้อง
เราต้อง
มันต้อง
มีใช่ไหม
มีคนละคันใช่ไหมบอส
มีครบทุก
คนละคันใช่ไหม
ครบทุกหลัง
คนละคันใช่ไหม
ได้
สามหลังนี่นะครับ
ฮะ
สามหลังนี้เราต้องมีครับ
มันมันคือราคามันไม่แพงด้วยแหละ
เฮ้ยของเรามีคันใหญ่กว่านี้เด้
มือสอง
ย่างมึงกันแล้ว
เราแค่ขับไปขับมา มันไม่ได้แพงหรอก
เอาแค่นี้
ใช่
อืมแค่นี้แหละ
เอาแค่นี้เราอยู่แค่นี้ครับ
อืม
อ่าลองนี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสค่ะบอสบอสไม่สนับสนุนลูกบ้านสักคนละคันเหรอคะ
ลองลอง ลอง ลองเบิ่งเบิ่ง
อันนี้ตามแม่ต้องลองเลย
อ่ะ
เบิ่ง
พี่ชิดพี่ชิดจะเข้าไปถามด้วย
อ่ะอ่ะขอขอขอสอบถามนะครับ
เบิ่ง
ครับผม
จะสนับสนุนลูกบ้านคนละคันไหมครับ
โอ้โห เอา เอา เอาอะไรไปดี
นิวนิว จะเบิ่งในแว่นตาไผน่ะ
ดูนะคะ ดูดูพี่เหน่งในเวอร์ชันนี้นะ ดูพี่เหน่งดูเอาเวอร์ชันนี้ดีๆนะโอ้เด้อ
แว่นตา แว่นตา
เฮ้ยครับ
จับเลย
ขอขอ
รถแรงครับรถ
เว้ย
ขอสอบถามได้ไหมครับผม
แรงครับ
ครบครบแปดนาทีหรือยัง
ถามว่า ยัง
ยัง
ยังใช่ไหม
ครับผม เพิ่งจะหก
ค่ะยัง
ยังห้านาที
นาทีครับ เพิ่งจะหกนาทีครับ
ห้านาทีอ่ะของยายอ่ะ
โอ้โหไม่มาใหม่เลย
พี่เหน่งต้องอยู่ให้เต็มแปดนะเออ
ต้องอย่างนี้แต่แบบ
ครับนี่เนี่ย
เออ
ต้องเต็มแปดนะ
มันเป็นเขาบอกว่ารถมันชื่อว่ามังกี้
อ่
มังกี้
มันจะมีอี
า
อ๋อ
กรุ่นหนึ่งคือกอริล่ากอริล่าท้ายมันจะยาวไปอีกนิดนึง
อ่าใช่ใช่ มันจะมีท้ายนิดนึง
คอยเสียเอากอริลลา
อีกนิดนึง เออกอริล่าเหมาะ
นิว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 ก็ไปซุ่มดูเหมือนพี่เน่งแหละ
กอริลลา
อ่า
และคราวเนี้ย
จัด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 
เดี๋ยวนายโพธิก็จะเอาแบบนี้แล้ว
บอบอบอสิจัดมันจัดบอได้พี่พี่ชิด
เดี๋ยว
เจ้า
บอกแล้วว่ามัน
พี่เน่ง
ครับ
เป็นรถรุ่นแบบมินิมินิ
โอ้
อะยัง
คือ
นี่
เจ้าก็เบิ้งโตข่อยกับผัวข่อยแหน่
รถคันเนี้ย ไม่คิดจะเผื่อคนนั่งสักหน่อยเหรอ
เฮ้ยเผื่อเมย์นั่งเมย์นั่งนั่งไม่ได้
ไม่ไม่ไม่
นั่งตักบ่
เดี๋ยวคงต้องทำอีกนิดนึง
ทำพ่วง
เขาห้องว่ารถเห็นแก่โตขึ้นผู้เดียวพอจบบ่ให้
ได้
ดูทุกท่านดูดู
ผู้อื่นบ่ให้หมู่นั่งนำ
ดูดูดูพี่เหน่งนั่ง มันไม่มีที่ให้คนอื่นนั่งได้เลยนะ
นี่ ไม่มีที่แล้ว
ไม่เขาเขาเป็นส่วนตัวโพธิ
ได้ไหมอย่างนี้ได้
ไม่มันเป็นแบบ
ได้ไหม
เขาเป็นส่วนตัวค่ะ
มินิ มันเป็นมินิมินิน่ารัก
เป็นเป็นมินิ
คือ
อะ
อืม
ที่ซื้ออันรถคันนี้มาเนี่ย จบปัญหาเรื่องของไปด้วย
ใช่เขานั่งคนเดียว
จบเลย
บอยาอย่าขอว่าสิกัน
นั่งคนเดียว นั่งคนเดียว
อย่าสิขึ้นสิขอครับ
เจ้าสิไปน้ำข่อยแล้วเจ้าเอาพ่วงมาพ่วงไปกับข่อยรอด
อย่าขึ้นสิขอครับ รุ่นนี้ครับ
ขอไปน้ำนี่บ่ได้เลย
โอ้โหแว่นตานี่
อีกทีอีกทีอีกทีพี่หนิงจะสตาร์ทเครื่องอีกทีสิ
นี่
โอ้ย
มันจะสตาร์ทติดไหมเมื่อกี้ดู
ดูไฟดูไฟดูไฟดูครับดูไฟดูไฟนะครับ
เออดูไฟเขาสิดูไฟเขามีลูกเล่นนะ
คือยัง อันนี้ต้อง
เฮ้ยมันน่ารักดีอ่ะ
ต้องไปปรับนิดนึงนะ
เออจริงๆอะ
เฮ้ยพี่หนิงมันเท่
นี่ เท่เหรอ
เท่ตรงไฟอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่
จริง
ท้ายรถเจ้ามันจะออกได้ไหม
นั่น
เหรอ
ถ่ายรถจอมันสิออกอีกบ่
สามสองห้าแปดได้คุณเอง
นั่น
นี่
คุณเอง
เลขสวยเลขก็
นี่
คุณเองต้องให้ยายเจิม
สวยเลขก็สวย
โอเค โอเค
สามสองห้าแปด
ยายจะนั่งเลยไหม
ถ้ายายเจิมบ้านเจ้าเห็นบอกว่ามันมีปูสีปีศาจใด
ขับเลยไหม อ่า ใช่ใช่ใช่
ไม่ เดี๋ยวค่อยมาเจิมวันหลัง
แต่น่ารักน่ารักจริง
โอเค
ๆ และสีอ่ะ สีเหมาะมากพี่เหน่งสีขาวดำเหมาะมากน่ารัก
ฮะ
เจ้าคือเป็น เจ้าคือ
โอ้มีไดสตาร์ทด้วย
ตาไก่แท้
ไปขอไฟอีกรอบสิพี่เหน่งขอไฟอีกสักรอบหนึ่ง
ฮะ
ยังยังไอ้นี่อยู่มันเป็นมือสอง
นี่นี่นี่
นี
น่าน่าน่า
ไฟดิส่โก้
โหสุดยอด
แน่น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 
โอ้
เลี้ยวโจ้หัวนี่ก็บ่ปานเด้อ
โอ้ยเนาะตะมูตะมิ
ทำไมรถมันไม่เหมาะสมกับตัวคนเลย
แอบ แอบมีความน่ารักรอบดึกโอ้
บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามาจากไส
ย เพิ่นไปซุ่มซื้อกับน้องเมย์ตอนหัวค่ำนะคะวันนี้เดี๋ยวเพิ่นมาบอกอยู่ว่าเพิ่นจะไปดู
โอ้ ที่แรก ที่แท้นะเพิ่นไปซุ่มซื้อเนาะ
เพิ่น
รถนะคะ
ป้า
ไปดูรถนะครับเพิ่นไปดูรถ
พอจะไปดูรถพอกลับมาตอนนี้นะคะเพิ่นก็ได้รถตะมุตะมิขึ้นมา
จ้ะ
โอ้ครับผม
น่ารักรถตาหักตาแพง
เป็นร่องเป็นร่องรถครับเป็นร่องเครื่องครับผม
แล้วรถมีทะเบียนมีอะไร
ราคาเบาๆนะคะ ราคาเบาๆนะคะใครอยากซื้อให้กาแฟกกอกๆหรือซื้อให้พี่ชิดซื้อให้แม่รองหรือว่าซื้อให้ในตอนนี้นะคะ
อ่าครับผมนะครับ ครับผม
หมื่นหน่อยๆ
นี่บอกราคามือบอก
หมื่นหน่อยๆ
สองหมื่นนะครับ
สองหมื่นครับ
หมื่นหน่อยๆ
สองหมื่นครับ
มันจะมาเป็นคอนเทนต์ใหม่ทันทีเลยนะคะ
แต่ว่า
เราจะเปลี่ยนจากรถไฟฟ้ากลายเป็นมอเตอร์ไซค์ทันที
คุณเอง ถ้าสมมติว่าอันเขาซื้อให้ยายนี่ไม่ถึงสองหมื่นดอก
ครับ
เพราะว่า FC เขาอ่าเขารู้จักพูดได้
เออ
เออไม่ถึงสองหมื่น
ครับ
อันนี้มือสองใช่ไหมสองหมื่นอ๋อ
มือสองมือสอง
เจ้าชื่อว่ามือสาม สันบอก
Second hand second hand
ถ้ามือหนึ่ง มันมันจะไม่ไม่ใช่
โอ้น่าจะ
บ่
ราคานี้ใช่ไหม
น่าจะแพงครับ
นะคะ
อ๋อ
คงไม่มีตังค์ซื้อ เออผมผมอะนะ
ถ้าถ้ามือหนึ่งน่าจะแพงอยู่เนาะ
บอส
แพง
เขาเรียกบอสแล้วไม่มีตังค์ซื้อได้ไงคะ
โอ้ยผมไม่ใช่
ฮะ
ใครเอาบอสให้เนี่ย
บอส
บอสขันสกู
เขาเรียกบอสแล้วเออ
เอาจริงเหรอ บอสขันสกู
น่ารักดีนะครับทุกท่าน
นี่
ผมก็เพิ่งจะเคย
สมุพี่ชีพี่ชีเจ้าลองเจ้าลองขึ้นไปเบิ่งดูค่ะ
เคยเห็น
เออคิดไหม
เจ้าลองเบิ่งดูค่ะเจ้าไปลองเบิ่งดูค่ะ
มา ขอแว่นตา
น่ารักดีเนาะ
แว่นตาค่อยอันเท่าไหร่วะนี่
เดี๋ยวคอยจีล่องครับเบิ้งเด้อครับ
นี่
มันกี่แรงเนี่ย
ขอขอล่องเครื่องเกิน
ร้อยยี่สิบห้าเลย
ขอล่องเครื่องเพิ่นก่อน
แต่นี่คือเกียร์ว่างนะ
อันนี้คือเกียร์ว่างอยู่นะครับ
เออ
อันนี้สตาร์ทเครื่องไป
กำกำเบรกแล้วสตาร์ท
ตอนนี้ละแปดแล้วค่ะขอจบ้ไลฟ์จบคลิปแค่นี้ค่ะ
โอ อยากได้เลยค่ะอยากได้คือเขาเลยค่ะเนาะโอ
กำกำแซ่
อย่าลืมเข้ามากด้ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ยายนะคะ
เป็นความตะมุตะมิอะไรก็อยากมีความอยากได้เนาะค่ะเนาะ